เชื่อว่าคนทำงาน คนที่มีรายได้มักจะต้องปวดหัวทุกครั้งกับเรื่องของภาษี แต่แขกรับเชิญของ Startup Warrior วันนี้ เขาช่วยเปลี่ยนเรื่องภาษีที่ดูซับซ้อน ยุ่งยาก ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย และยังช่วยให้เราจัดการกับภาษีได้อย่างถูกต้องอีกด้วยค่ะ
ภาษีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนนะฮะอย่างคำที่กล่าวที่ว่าความตายกับภาษีเป็นสองสิ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้น สตาร์ทอัพนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในสิ่งที่เมื่อก่อนจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการทำอย่างเรื่องภาษี ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความรู้จริงรู้ลึกของผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีทำให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงบริการของผู้เชี่ยวชาญอย่างนั้นได้ในวงกว้างทั้งระดับประเทศและระดับโลก
iTax มันคืออะไรอะคะ
iTax เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีนะฮะหรือว่าเข้าใจว่าเป็นแอปก็ได้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราช่วยในการบริหารจัดการจัดการภาษีเนาะ
ค่ะ อืม อืม
ซึ่ง iTax นี่ทำหน้าที่อยู่ สอง อย่างให้ผู้ใช้นะครับอันที่หนึ่งคือให้คนเนี่ยเขาทำภาษีได้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะและอันที่สองคือทำให้เขาเนี่ยเสียภาษีน้อยที่สุดก็คือได้รับการลดหย่อนสูงที่สุดอันนี้คือภารกิจของ
ค่ะ อืม
iTax สอง อย่าง
อืม แล้วอย่างนี้กลุ่มเป้าหมายคือใครอะคะ
เรียกว่าเกือบทุกคนดีกว่า
อืมค่ะ
เพราะว่าคนไทยทุกคนเนี่ยต้องเสียภาษี
ค่ะ
นะฮะหรือว่ามีการเกี่ยวข้องกับภาษีไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อม
อืม
ก็คือเสียเองหรือว่าคนที่เลี้ยงดูเราเนี่ยแหละเป็นคนเสีย
อืมค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยเรื่องของภาษีเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งก็คือต้องเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมาย
อืม
คือกฎหมายภาษีนี่มีเยอะมากเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในประเทศไทยเนาะกฎหมายภาษีเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเลขด้วยเพราะว่านอกจากรู้กฎหมายแล้วต้องมีการคำนวณนะครับเป็นคณิตศาสตร์ที่ว่าคำนวณอย่างไรวางแผนอย่างไรให้เสียน้อยที่สุดถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถามว่าการทำให้ถูกต้องนี่ก็ว่ายากแล้วเนาะเพราะปัจจุบันนี้ยังมีคนที่ทำไม่ถูกนะฮะนะยังในตราบใดที่ยังมีคนที่ยังทำภาษีได้ไม่ถูกเนี่ยนะครับ
อืม อืมค่ะ
iTax ก็ยังคงมีภารกิจอยู่เสมอ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถามว่ามีข้อลดหย่อนมากมายเลยนะครับสำหรับสำหรับภาษีของที่ที่ให้กับประชาชนไทยเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลายๆคนนี่ไม่ทราบไม่ทราบว่าจะใช้อย่างไร
ค่ะ
จะใช้อย่างไรให้ถูกต้องนะฮะแล้วก็จะใช้อย่างไรให้ไม่มากจนเกินความพอดี
อืม อืม
นะครับเพราะบางทีสิ่งที่ให้สิทธิมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคนทุกคนจะต้องใช้หมด
อืมค่ะ
อย่างเช่นช็อปช่วยชาติคือรัฐบาลก็ออกมาเพื่อกระตุ้นภาคเศรษฐกิจแหละให้คนเนี่ยสามารถที่จะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นได้
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยใช้จ่ายเกินตัวไปซื้อในสิ่งที่เราไม่ต้องการขึ้นมา
ไม่ต้องการค่ะ
ถูกไหมครับการลดหย่อนที่ได้มามันก็ไม่คุ้ม
อืมค่ะ
นะครับดังนั้นสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ iTax ในฐานะที่ว่าเราเป็นที่ปรึกษาภาษี
ค่ะ
ที่เป็นที่ปรึกษาภาษีออนไลน์ให้ทุกคนได้ใช้ ก็เลยช่วยคนอยู่สองอย่าง ก็คือว่าทำให้ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ลดหย่อนสูงที่สุดที่คุ้มค่าที่สุด แล้วก็มาเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายครับผม
อืมอย่างที่พี่เรือบินบอกอะค่ะว่าการเสียภาษีเนี่ยมันแบบยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากๆอย่างเงี้ย iTAX มันช่วยยังไงอะคะ
ครับ ก็คืออย่างที่เรียนไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ที่เรียกว่าที่ปรึกษาภาษีเคยได้ยินใช่ไหมครับที่ปรึกษาภาษีส่วนตัวนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ปรึกษาภาษีเนี่ยเอาจริงคือค่าตัวแพงมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับและโดยมากเนี่ยเขาก็จะทำงานให้กับคนที่คือเรียกว่าคนที่มีเงินเยอะระดับหนึ่งถึงจะถึงจะมีมีโอกาสที่จะจ้างขึ้นมานะครับเพราะว่าพูดถึงว่าเป็นงานที่ยากแหละที่บอกว่ามันต้องรู้กฎหมายมีการคำนวณเข้าใจใช่ไหมฮะ
รายได้สูงอืม ค่ะ ค่ะ อืม ซับซ้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้ตัว iTAX เองเนี่ยเราก็เลยมองว่าการที่ใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย
อืมค่ะ
มันสามารถจะมาช่วยได้
อืม
นะครับเราเอาเทคโนโลยีมาทำในส่วนที่มันเป็นเรื่องของตรรกะเรื่องของการคำนวณ
อืมค่ะ
นะฮะต่างๆเหล่านี้มันเลยทำให้เราสามารถจะมีที่ปรึกษาภาษีที่เป็นเทคโนโลยีโดยเฉพาะอยู่บนออนไลน์
อืม
นะครับที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ iTAX ก็เลยวางตัวเองเป็นอย่างนั้นแหละคือเราเป็นเทคโนโลยีที่เป็นที่ปรึกษาภาษีที่ทำหน้าที่ครบวงจรครับ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่การที่ว่าเราเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
วางแผน
ค่ะ
นะเพราะก่อนที่จะเข้าสู่โลกของภาษีเนี่ยหนึ่งก็คือต้องวางแผนก่อนนะ
ค่ะ
ว่าทำอย่างไรนะครับอันที่สองก็คือว่าการวางแผนต้องมีความรู้นะครับ iTAX ก็จะมีเรื่องของสารานุกรมภาษีนะที่เราแปลข้อกฎหมายออกมาเป็นคำพูดง่ายๆเหมือนกับเราคุยกับคนนะฮะเหมือนเราคุยกับคน
อืม อืม ค่ะ เพราะเหมือนแบบตอนแรกมันเหมือนไม่พูดภาษาคนกับเราเลยถูกไหมคะ
ใช่คือคือเอางี้ภาษากฎหมายอ่ะ
เออ อ่านไม่รู้เรื่อง
เออมันมันมันเอาจริงๆมันมันไม่ใช่คือคนคนจะรู้สึกว่าเป็นภาษาต่างดาว
ค่ะ แล้วก็แบบไม่สนใจเลือก
ถูกไหมฮะ
เลือกที่จะแบบช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เรารู้สึกว่าคือคือการคือที่ปรึกษาภาษีก็คือคนที่เขาคอยแปลแหละเขาคอยแปลภาษาต่างดาวอ่ะมันเป็นภาษาที่เราพูดกันทั่วไป
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะทีนี้ก็เราก็ทำทำอย่างนี้แล้วก็พอเราช่วยอ่านในการให้ความรู้นะครับภาษาง่ายๆเราช่วยในการวางแผนสุดท้ายคือเราก็ช่วยเขาในการเตรียมแบบฟอร์มภาษี แล้วก็สุดท้ายแล้วในปัจจุบันนี้เราก็มีเรื่องของอ่าตัวตัวช่วยในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ลดหย่อนภาษีด้วย
อืมค่ะ
เพราะตรงนี้คือหัวใจที่สำคัญของการลดหย่อนภาษีนะครับคือการลดหย่อนภาษีเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภท
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะประเภทที่หนึ่งคือสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะยกตัวอย่างนะอย่างเช่นว่าแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
มีลูกนะฮะอย่างน้องเหวินที่แต่งงานยัง
ค่ะ เอ๊ย ยังค่ะ
ยังนะครับผม <laughs> โอเคท่านผู้ชมนะให้รับทราบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ต่อเล่นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือว่าตรงนี้คือมันคงไม่มีใครที่จะแต่งงานเพราะอยากลดหย่อนภาษีถูกไหม
อืม ถูกค่ะ
แต่งงานเพราะว่าอยากแต่งงานอะเจอคนรักใช่ไหมฮะทีนี้เพียงแต่ว่าพอเรามีสถานภาพแบบนี้เนี่ยกฎหมายก็ให้สิทธิเรานะครับก็คือมีลูกนะฮะมีภรรยามีคุณพ่อคุณแม่เราเลี้ยงดูอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
iTAX ใช้ให้เลยอัตโนมัติ
อืม
ส่วนสิทธิประเภทที่สองเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องทำเพิ่ม
ค่ะ
นะครับก็คือไม่ได้อยู่ในสถานภาพนะฮะอย่างเช่นว่าไปซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟหรือประกัน
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้คือรัฐบาลสนับสนุนให้เราเนี่ยมีการลงทุนเพื่อเตรียมตัวเกษียณ
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะแอลที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นี่คือเราเก็บเงินเพื่อเกษียณเนาะ
อ๋อค่ะ
นะครับหรือประกันก็คือเพื่อคุ้มครองความเสี่ยงที่ว่าพอเราเกิดเป็นอะไรไปทรัพย์สินที่เราหามาได้อย่างยากลำบากเนี่ยมันยังคงได้รับการคุ้มครอง แล้วก็คนที่เราห่วงใยนะครับคนที่เราดูแลอยู่เนี่ยเขาก็จะได้ไม่เดือดร้อนเวลาที่เราเกิดเป็นอะไรฉับพลันอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงเนี้ยคือจะต้องซื้อเพิ่ม
ค่ะ
ดังนั้น iTAX ก็เลยช่วยในการทำหน้าที่ที่ว่านอกจากบอกแล้วว่าเฮ้ยควรที่จะซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเท่าไหร่ถึงจะไม่มากจนเกินความพอดี เราจะบอกว่าตรงไหนที่ไม่มากจนเกินความพอดี และเท่าไหร่ที่ไม่น้อยจนเสียโอกาส
อืมค่ะ
คือหนึ่งบาทที่จ่ายไปคุ้มค่าที่สุด
อืม
แล้วก็ตรงกับความต้องการของเป้าหมายชีวิตเรา เพราะการลงทุนแต่ละคนมีเป้าหมายต่างกันเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแต่ละตัวก็จะตอบโจทย์เป้าหมายที่ต่างกันความเสี่ยงที่แตกต่างกันมีเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะยาว อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ช่วยในการคัดเลือกให้หมดเลย
ค่ะ ตอบโจทย์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียว แล้วอย่างนี้คือก่อนที่พี่เรือบินจะมาทำ
ใช่ครับ
iTAX เนี่ยมีความรู้ด้านภาษีมาขนาดไหนอะคะ
คือตอนเริ่มต้นเนี่ยพี่ไม่ได้มีความรู้ด้านภาษี
ไม่มีเลยเหรอคะ
ใช่ คือพี่พี่เคยทำงานอยู่ที่อเมริกาเนาะอยู่ในในสายเทคโนโลยีที่อเมริกาเนี่ยเราคือพอนาทีแรกที่เราเข้าทำงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับคือคนอเมริกันเนี่ยเขาจะมีความเรียกว่าคิดเรื่องเรื่องเงินเรื่องการวางแผนการเงินเนี่ยตั้งแต่นาทีแรกที่เข้าทำงาน
ค่ะ โห ค่ะ
คือเข้ามาวันแรกนะครับเราก็มาบ่นกันเรื่องภาษีแล้วล่ะว่าเสียภาษีเยอะ
วันแรกเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ภาษีที่นั่นค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะฮะแล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องของการที่ว่าเฮ้ยเข้ามาวันแรกที่ทำงานจบมาใหม่ๆเนี่ยนะฮะเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยฉันจะทำงานกี่ปีแล้วจะเกษียณ
ค่ะ ค่ะ โห คือวางแผนอนาคตเรียบร้อยตั้งแต่วันแรกเลย
ตั้งแต่วันแรกคือคนอเมริกันเนี่ยเขาจะชอบพูดเรื่องของการ
อืม
early retire คือเกษียณเร็วเป็นเป็นเทรนด์ของโลกที่บอกว่าเฮ้ยฉันจะเกษียณเร็ว
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นึกออกไหมฮะเด็กสมัยนี้บอกเฮ้ยทำงานสิบปีขอเกษียณสักสามสิบปลายๆสี่สิบแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ
อืม แล้วอย่างนี้ก็เลยทำให้พี่เรือบินมาสนใจเรื่องการวางแผนภาษีถูกไหมคะ
ถูกต้องเพราะว่าพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บตั้งแต่นาทีแรกเนี่ยนะครับเรามองเฮ้ยเรื่องภาษีเนี่ยถ้าเราไม่บริหารจัดการดีๆเนี่ยเราเสียภาษีมากจนเกินความจำเป็น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าเพราะหลักวางแผนการเงินเนี่ยการวางแผนภาษีนะฮะมันประหยัดเงินไปได้ตามสถิติเลยนะครับมันประหยัดเงินไปได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ทั้งปีนะซึ่งมันถือเป็นการลงทุนที่ที่สำคัญชนิดหนึ่งถูกไหมถามถามว่าลงทุนอะไรที่ที่เรียกว่าได้กำไรมา
อืม
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ทั้งปีโดยที่ความเสี่ยงไม่เยอะซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็คือเป็นการที่อ่าเป็นส่วนหนึ่งที่พอเรามีเงินในกระเป๋าเพิ่มเราสามารถจะเอาเงินตรงนั้นไปวางแผนเกษียณต่อได้
อืม
ไปลงทุนเอาไว้นะครับหรือบางตัวนั่นแหละที่ที่เราไปซื้อกองทุนเอาไว้เนี่ยมันก็คือเป็นการวางแผนเกษียณไปในตัวพร้อมกับลดหย่อนภาษีอยู่แล้วนะครับคือพอไปอยู่ที่อเมริกามาปุ๊บเนี่ยเราเลยเห็นความสำคัญ
อืม
แล้วก็พอมาสังเกตตลาดเมืองไทยตอนนั้นก็มองว่าที่เมืองไทยตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีคนที่ทำเรื่องของภาษีจริงจัง
อืม ค่ะ
อ่านั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น passion นะที่ว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนแล้วก็เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากอย่างเรื่องภาษี
อืม อืม ค่ะ อย่างพี่เรือบินนี่เป็นถึงด็อกเตอร์เรือบินนี่เหมือนอยากจะรู้ว่าจบด้านไหนมาคะ
คือพี่เรียนทางด้านของอ่า data mining
อืม
นะฮะอ่า data mining เนี่ยมันก็มีศัพท์ศัพท์เรียกหลายอย่างเนาะแต่มันก็จะเป็นสาขาย่อยๆ
ค่ะ
อย่างเช่นบางคนเขาเรียกกันว่า big data analytics
อืมค่ะ
นะอย่าง big data เนี่ยเป็นคำที่เป็นเป็นเทรนด์สมัยนี้ถูกไหมแต่จริงๆก็คือว่า
ฮิตค่ะ
data data science อย่างเงี้ยนะฮะก็คือเป็นคำที่อ่าเรามีข้อมูลอยู่
ค่ะ
แล้วเราทำยังไงให้อ่าข้อมูลเนี้เกิดประโยชน์ที่สุด
อืม
คือเอามาคำนวณทางสถิติ แล้วก็มาดูอย่างเช่นว่าอ่าเรามีเรามีข้อมูลของพฤติกรรมทางการเงิน
อืมค่ะ
นะครับเรามองว่าเฮ้ยความต้องการตรงนี้ควรจะเป็นยังไงนะควรจะมีการอ่า forecast ก็คือการการทำนายในอนาคตว่าเฮ้ยต้องลงทุนตรงไหนต้องเอาเงินไปวางตรงไหนถึงจะเกิดผลมากที่สุด
อืม ค่ะ อืม
นะครับหรือแม้แต่การวางแผนภาษี เพราะว่ามันต้องต้องใช้สถิติด้วย
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นถามว่าเฮ้ยอ่ะสมมุติว่ามีมีเงินมาแสนหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะเก็บเงินลงทุนสักหมื่นหนึ่ง
อืม
จะเอาเงินลงทุนหมื่นหนึ่งเนี่ยไปทำอะไรดี
อืม
ซื้อ แอล ที เอฟ ดีไหม
ค่ะ
หรือจะไปซื้อที่ดี
อืม
นะฮะซื้อหุ้นดีถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือคือมันก็ต้องดูสถิติว่าเอาไปวางตรงไหนแล้วมันคุ้มค่าที่สุดไม่เสียโอกาส
อืม
อ่าตรงนั้นก็คือสิ่งที่เรื่องของสถิติเรื่องของ Data Mining เนี่ยมันจะมาเกี่ยวข้องมามามาเสริมมูลค่าได้นะครับซึ่งซึ่งจริงๆ
ค่ะ อืมค่ะ
founder ของพี่เนี่ยก็มีอ่าหลักๆเลยเนาะก็มีประมาณ
ค่ะ
สาม ฝ่ายด้วยกันก็คือทางทางพี่เนี่ยดูแลทางด้านของ
อืม
business ทางด้านของการการวิเคราะห์นะครับต่างๆ แล้วก็เรื่องของตัวเลขนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของเขาจบปริญญาเอกทางด้านกฎหมายภาษีมานะครับซึ่งเขาก็จะมีความรู้คือเป็นอาจารย์กฎหมายภาษีนั่นแหละนะครับเขาก็จะมีความรู้เรื่องของอ่าในเชิงของทฤษฎีของภาษีเยอะมาก
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับและคนที่ สาม ก็ดูแลทางด้าน ไอ ที
อืม
เพราะว่าเราก็จะต้องอ่าพัฒนาระบบ ไอ ที ขึ้นมาถูกไหมครับ ก็คือเป็น สาม อันนี้มารวมกันเป็น iTax
อืม ก็คือเหมือนจริงๆแล้วตอนแรกที่ไม่ได้มีความสนใจด้านนี้เลย
ใช่
แล้วก็ไม่ได้เรียนจบด้านนี้มา
ใช่
แต่ว่าได้ความรู้มาจากทั้ง Co-founder แล้วก็เพื่อนๆ ถูกไหมคะ
ใช่ๆแต่ว่าเราเกิดอ่าเรียกว่าเป็นปัญหาของเราหรือที่เขาเรียกว่า pain point
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะที่ว่าเฮ้ยเรื่องภาษีมันเป็นเรื่องยากและเกี่ยวข้องเยอะ
อืม อืม แล้วอย่างนี้ความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายในการทำ iTax ของพี่เรือบินคืออะไรอะคะ
ความตั้งใจก็คือมีอยู่ สองสาม ประการด้วยกัน
ค่ะ
นะครับอ่าประการที่หนึ่งก็คือถามว่าตัวเองเนี่ยเราก็อยากที่จะอ่าสร้างสตาร์ทอัพของเราทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคภูมิใจทางด้านของอ่าพูดภาษาง่ายๆเนาะภาษาคนเขาเรียกว่าไม่เงินก็กล่อง
ค่ะ
ถูกไหมฮะก็คือเงินก็หมายความว่ามันอยู่เป็นธุรกิจที่มั่นคงได้นะครับแล้วก็ตอบแทนอ่าทางทางผู้ร่วมก่อตั้งเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะกล่องก็คือสิ่งที่ว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้
ค่ะ
เรียกว่ามีเป็นเป็นประโยชน์ต่อคนในวงกว้าง และสิ่งที่เกิดขึ้นมามันก็คือการที่ว่าคนเนี่ยเขาเขารู้ว่าเราทำอะไรนะฮะแล้วก็มันก็เป็นรางวัลให้เราเป็นความภาคภูมิใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือเป้าหมายของ iTax สองอย่างครับใช่
อืมค่ะ แล้วตอนนี้นี่ iTAX เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
เราเปิดมา สี่ ปีครึ่งแล้วครับ สี่ ปีกว่าๆนิดๆ
อืม
ปีนี้ขึ้นปีที่ ห้า
ค่ะแล้ววันแรกนี่เปิดมาปุ๊บมีคนใช้เลยปะคะ
ครับ อ่ามีคนใช้เป็นหลักพัน
อืมค่ะแล้วปัจจุบันนี่เยอะขึ้นขนาดไหนอะคะ
ใช่เป็นหลักพัน ตอนนี้ประมาณ ห้าแสน กว่าคน
โหขึ้นเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ก็เหมือนกับว่าคนใช้แล้วเขาก็บอกต่อๆกันไป
อืม
นะฮะ บอกต่อๆกันไปแล้วคนใช้อ่าเราตั้งแต่ปีแรกก็จะกลับมากันเรื่อยๆ คือหลายๆครั้งก็จะมีจดหมาย หรือว่ามีโพสต์ของคนตาม
อืม
Twitter ตาม Facebook นะครับ ว่า เขาขอบคุณเรา
ค่ะ
นะฮะ คือ คือก็มีหลายคนที่บอกว่าโอเคจากเดิมที่เขาเคยมีปัญหาเรื่องภาษีมากมายทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำได้อย่างถูกต้อง บางคนก็บอกเฮ้ยเขาประหยัดเงินได้เยอะมากเลย จากการจากจากสมัยก่อนที่เขาไม่ได้ใช้ iTax
อืมค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งเราฟังตรงนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคว่าเราสมกับใจที่ตั้งใจไว้แล้วล่ะนะที่เหลือนี่มันก็เป็นเรื่องของเป็น plus ละเป็นบวกคือเป็นคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆเราก็แฮปปี้
ค่ะ อืม แล้วอย่างปัจจุบันนี่ที่มีถึงห้าแสนคนแล้วอย่างนี้ ทางพี่เรือบินรับมือไหวเหรอคะ
ที่เราสามารถทำได้นะครับก็เป็นเพราะเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ อืม
อย่างที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนคือพอเป็นที่ปรึกษาภาษีที่เป็นเป็นคนๆแล้วเนี่ยอันนี้คนคนหนึ่งเอาจริงๆก็รับได้ไม่เยอะหรอกนะครับอย่างมากก็มีลูกค้าเป็นรายหลักสิบหลักร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้พอปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะมันจะมีเรื่องของเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันสามารถที่จะทำงานแทนคนได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
คือสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นตรรกะ
ค่ะ
ที่ที่สามารถจะประมวลผลได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของไปค้นหากฎหมายนะฮะไปทำการคำนวณทำการคิดเลข
ค่ะ
แต่ว่าอีก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะต้องใช้เรื่องของคนในการตัดสินใจว่าเฮ้ยยังไงดี
ค่ะ จะทำอย่างนี้ไหมซื้อ่ไหมไม่ซื้อไหม
อา ใช่ดังนั้นในระบบของ iTax เนี่ยก็เรียกว่าประชากร
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแหละสามารถที่จะใช้ได้อย่างสมบูรณ์
ฟังมานะคะก็รู้สึกว่าพี่เรือบินได้ช่วยทั้งการวางแผนการเงินการเสียภาษีอย่างนี้วันขอไปดูหน่อยได้ไหมคะว่าพี่เรือบินมีการวางแผนตัวเองยังไงบ้าง
ครับ ได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ออฟฟิศของ iTAX เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เรือบินนะคะช่วยพาทัวร์ออฟฟิศหน่อยได้ไหมคะว่าที่นี่เขาทำงานกันยังไง
ครับ ยินดีครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนกัน
โอ้โหอันนี้ออฟฟิศของพี่เรือบินนี่เหมือนกับอยู่บ้านเลยนะคะ
อ่าใช่คือความรู้สึกของโปรแกรมเมอร์น้องๆเขาเนี่ยเขาชอบในการอยู่บ้านนะฮะแล้วก็มีหลายๆคนที่เขาจบจากมหาวิทยาลัยแล้วก็เข้ามาที่นี่เลย เรามาดูห้องนี้กันดีกว่านะครับนี่ก็เป็นสถานที่ทำงานจริงนะฮะเอ๊ะทำไมตั้งใจทำงานกันเลย
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นน้องๆโปรแกรมเมอร์
อืม
นะครับเพราะแต่ละชั้นเราก็มีประมาณสักสี่ชั้นได้นะครับก็จะมีห้องหนึ่งก็จะตกประมาณสักสิบกว่าคน
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้ปกติพี่เรือบินนี่คือนั่งตรงไหนอะคะมีโต๊ะประจำหรือเปล่าคะ
ปกติผมก็จะมานั่งสับๆกับผู้บริหารที่โต๊ะนี้แหละนะผู้บริหารก็จะนั่งกันตรงนี้ก็เรียกว่านั่งกันใกล้ชิด
อืมค่ะ อืม
อ่าแต่ว่าโดยมากผมก็จะไม่นั่งตรงนี้ก็จะมีนั่งห้องประชุมนะครับเพราะว่ามาออฟฟิศทีก็จะประชุมกับกับหลายฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
ห้องนี้ก็จัดบรรยากาศสบายๆนะฮะ
โหสบายมากอะเหมือนอยู่ในห้องที่บ้านเลยค่ะ
มันก็คือเป็น ใช่ต้องการให้เขารู้สึกว่าสบายเหมือนบ้านบางทีเราเรียกคนเข้ามาประชุมเราอยากให้เขามีความรู้สึกรีแลกซ์
ค่ะ โอเคพอเรามารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเนี่ยอย่างอย่างที่พี่เรือบินนะคะเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารจัดการการเงินเนี่ยอยากจะรู้ว่าสำหรับพี่เรือบินเองเนี่ยมีการบริหารจัดการยังไงอะคะ
ครับ มันสำคัญที่วินัย
ค่ะ
แล้วก็การทำอย่างต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งถ้าสมมติว่าเกิดใครที่บอกว่าโอเคอาจจะรู้สึกว่าไม่มีวินัยนะครับให้แบ่งเรียกว่าแบ่งบัญชีไปเลยแหละ
อืม อืม
เนาะเช่นบัญชีนี้ออมอย่างเดียวนะครับบัญชีนี้ไว้ลงทุน
อืม ค่ะ
บัญชีนี้เอาไว้เก็บไว้การศึกษาลูกอะไรพวกนี้ครับก็แบ่งไปเลยแล้วเราก็ต้องมีวินัยตรงจุดนั้น
อืมค่ะ อืมแล้วอย่างนี้พี่เรือบินมีกี่บุ๊กแบงค์คะเนี่ย
เฮ้ยถามงี้เลยเหรอ
ใช่ขอแอบดูได้ไหมคะ
เฮ้ยไม่เคยออกสื่อมาก่อนนะเรื่องนี้อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวให้เป็นพิเศษ
โอเคค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาบุ๊กแบงค์เดี๋ยวนะ
ค่ะ
เรา
อุ้ยเป็นถุงเลยเหรอคะ
ก็เก็บกันบ้านๆใส่ถุงอย่างเงี้ยนะครับก็ มี
โห
ประมาณนี้ครับ
เยอะมาก
ก็มีแต่ที่อ่าก็คือมันก็ก็บางแบงก์ก็จะแบบหลายหลายหลายบัญชีอ่ะครับว่าแต่ละบัญชีเนี่ยใช้งานที่แตกต่างกันคือใช้การวางแผนการเงินส่วนตัวที่แตกต่างกัน
ค่ะ หูมีเยอะขนาดนี้เหวินขออนุญาตนับได้ไหมคะว่ามีประมาณกี่เล่ม
โอ้ยเอาถึงขั้นนับเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับยอมน้องเหวินนะครับ
โอเคค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ยี่ห้ายี่หกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า มีเกือบห้าสิบเล่มเลยค่ะถือว่าแบบเยอะมากเหวินเองเหวินมีประมาณ สามสี่ เล่มเหวินก็เริ่มงงแล้วนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเหวินอยากจะรู้ว่าพี่เรือบินมีวิธีการบริหารจัดการเงินในแต่ละวันยังไงบ้าง
ครับ ครับ
อย่างนี้ขอแอบดูกระเป๋าตังค์ได้ไหมคะ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> นี่รายการแรกเลยนะเนี่ยโอเคได้ได้ก็ไม่มีอะไรซ่อนเร้นนะครับก็ทั้งเนื้อทั้งตัวเนาะ
ค่ะ อืม
ก็มีอยู่อ่าห้าร้อยยี่สิบเป็นเงินสด
ค่ะ โอเคค่ะ
คือคือไม่ค่อยชอบใช้เงินสดเป็นคนชอบใช้อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็มีอ่าบัตรบัตรเครดิตใบเดียวมีใบเดียวนี่บัตร
อืมค่ะ
เอ ที เอ็ม
อืม
นะฮะแล้วก็อ่าบัตรประชาชนเขาก็ใช้บ่อยแล้วก็บัตรรถไฟฟ้าคือพี่ชอบพี่ชอบนั่งรถไฟฟ้ารถใต้ดิน
อืม อืม
อ่าเพราะว่ามันประหยัดเวลามาก
อืมคือพี่อะมีแบงค์บุ๊กเยอะขนาดเนี้ยแต่ทำไมถึงมีบัตรเครดิตแค่ใบเดียวอะคะ
ครับ จริงๆแล้วเราก็สมัครบ้างนะเวลาเพื่อนฝูงเขาขอให้เราสมัครอย่างเงี้ยเราก็สมัครไปแล้วพอสักพักไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะเราก็ปิดแต่ว่าการที่เรามีใบเดียวนี่มันควบคุมง่ายเพราะนี่คือรายืจ่ายคือรายจ่ายเนี่ยเราไม่ต้องจัดพอร์ต <laughs> นึกออกไหมเราก็เราก็จ่ายไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ ม อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าโอเคเราก็เอาเงินพอตอนที่ชำระบัตรเครดิตเนี่ยเราก็ให้เขาหักบัญชีบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชีออกอย่างเดียวแต่ว่าเราก็จะเอาเงินที่เป็นบัญชีเงินออมเนี่ยเข้ามาใส่ก็จะควบคุมรายจ่ายได้
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะอันนี้คือทริค
อ่าใช่ใช่เราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างครับในการที่ว่าเราวางแผนการเงินอ่าให้กับอ่าลูกค้า
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับ
อยากจะให้พี่เรือบินช่วยแชร์หน่อยได้ไหมคะว่าข้อมูลของคนไทยแล้วก็การเสียภาษีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ คนไทยปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ในระบบภาษีเนี่ยสิบกว่าล้านคน
อืม
แต่เชื่อไหมฮะ คนไทยมีงานทำสี่สิบล้านคน
อืม
อ่า ที่จริงๆคนที่มีงานทำเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเกือบทุกคนแหละนะ
ค่ะ
มันจะถึงฐานที่จะต้องยื่นภาษีแล้ว แต่สิ่งแต่ยื่นไปปุ๊บเนี่ยจะเสียจริงไม่เสียจริงอีกเรื่องนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะบางทีคือยื่นไปแล้วมีการลดหย่อนไม่ถึงฐานบ้าง
ค่ะ อืม
ก็จะกลายเป็นไม่เสีย แต่ว่าจะต้องเข้าสู่ระบบภาษีให้ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะ ดังนั้นอีกอีกสามเท่าอ่ะ
อืม
ที่ยังไม่ได้เข้าระบบภาษี
ค่ะ
นะครับ บุคคลธรรมดานะครับ แต่ว่าคือคือจะเรียกว่าภาษีเนี่ยมีหลายประเภทเนาะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่า
ค่ะ
แวต เวลาไปซื้อของต่างๆ หรือว่าภาษีนิติบุคคล ภาษีบุคคลธรรมดา ถูกไหมครับตอนนี้เราพูดถึงภาษีบุคคลธรรมดา
ค่ะ อืม
นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเกิดภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยเก็บได้เพิ่ม สองถึงสาม เท่านะฮะ
ค่ะ
จะทำให้งบประมาณประเทศโดยรวม งบประมาณประเทศนะครับ โดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ
โดยปืระมาณ
ม เยอะขึ้น
หมายความว่ายังไง หมายความว่าติดไฟแดง
ค่ะ
ห้า ไฟแดงเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งไฟแดงหรือถนนหนึ่งเส้นเนี่ยจะต้องดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่าคนใครห้าคนนะครับที่ที่อาจจะมีความลำบากแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยต้องไปช่วยอบอุ้มนะฮะทุกคนในห้าคนที่เราเดินไปจะมีชีวิตดีขึ้นอีกหนึ่งคนแล้วก็อยากจะให้มองอีกแง่หนึ่งด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือว่าสมมุติว่าเรามีงบประมาณประเทศอยู่สมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะถ้าเราเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นอีกมีงบประมาณเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมุติว่าเรามีรัฐบาลนี้มีเงินเพียงพอใช้แล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาสามารถที่จะช่วยประชาชนเพิ่มเติมได้
อืม อืม
ก็คือช่วยออกนโยบายลดหย่อน ออกนโยบายอะไรที่เป็นการช่วยประชาชนให้แบ่งเบาภาระของภาษีของประชาชนเพิ่มขึ้นได้อีก
ค่ะ อืม
ก็คือเรียกง่ายๆว่าเราอ่ะก็น่าจะมีความน่าจะเป็นที่จะเสียภาษีถูกลง
อืม
ถ้าทุกคนเข้าสู่ระบบภาษี
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราเห็นคนหนีภาษีนะครับ
อืม
อย่าไปชื่นชม เราต้องคิดซะว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นคนที่ทำให้เราที่เสียภาษีอย่างถูกต้องเนี่ยเสียแพงอย่างทุกวันนี้
อืม อืม ค่ะ
นะฮะดังนั้นการที่ว่าคนไทยเข้าสู่ระบบภาษีมากขึ้นโดยการที่ว่าเขาทำภาษีได้ง่ายขึ้นมีความเข้าใจอย่างดีแล้วรู้ว่าถ้าเขาเข้าสู่ระบบภาษีนะมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ค่ะ
มันไม่ต้องเสียเยอะอย่างที่คิดเลยนะครับถ้าทุกคนเข้าสู่ระบบมากขึ้นเนี่ยมันทำให้นอกจากประเทศชาติพัฒนาแล้วคนที่อยู่ในระบบปัจจุบันนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะเสียภาษีน้อยลงอีกด้วยครับ
ค่ะ อืม แล้วอย่างความคิดของคนที่คิดว่าเราควรจะเลี่ยงภาษีหรือว่าจ่ายภาษีให้น้อยที่สุดจนถึงขั้นหนีภาษีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นทางออกที่ถูกต้องหรือเปล่าคะ
อ่ะพี่ตอบเบื้องต้น
ค่ะ
เป็นความคิดที่ถูกนะ
อ่ะค่ะ
เป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆเราต้องยอมรับว่าไม่มีใครอยากที่จะเสียเงินเยอะ
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ว่าความคิดที่ถูกกว่าก็คือว่าต้องทำให้ถูกต้อง
อืม
นะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่รักชาติ
ค่ะ
ก็ต้องรักตัวของเราเอง
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราหนีภาษีเนี่ยนะถ้ามันเทียบตามหลักสถิติแล้วเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายในการหนีภาษี เทียบกับค่าใช้จ่ายที่ทำตามถูกต้องทุกอย่าง แต่ว่าลดหย่อนให้สูงที่สุดนะครับ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วออกมาพอๆกันเลย
อืม
เผลอๆการที่เราทำถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่ามีความคิดที่ถูกต้องแล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เนี่ยจะถูกกว่าค่าใช้จ่ายในการหนีภาษีด้วย
อืม
เพราะการหนีภาษีจริงๆมีค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม
จะต้องไปจ้างคนเอาเงินไปซุกไปซ่อนมานั่งหาวิธีทำบัญชี
อืม
ค่าใช้จ่ายในการทำบัญชีสองเล่มอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงถ้าโดนจับโดนปรับนะฮะเผลอๆเนี่ยอาจจะต้องเสียมากกว่าจำนวนที่ต้องไปเสียภาษีเดิมเนี่ยถึงสองหรือสามเท่าหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำดังนั้นจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในการทำถูกต้องทุกอย่างเนี่ยถูกเรียกว่าถูกกว่าเยอะเลยจากการหนีภาษี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้การเสียภาษีนี่มันเป็นเรื่องของคนที่มีรายได้เยอะๆ หรือว่าคนที่มีรายได้น้อยๆนี่จำเป็นไหมคะ
คือทุกคนเนี่ยที่มีงานทำเนี่ยส่วนมากต้องเข้าสู่ระบบภาษีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทุกคนต้องเสียภาษีแหละแต่เรื่องของการวางแผนภาษีเนี่ยนะฮะโดยมากที่บอกว่าคนคนคนที่มีเงินเยอะๆมักจะสนใจก่อนแล้วก็มีที่ปรึกษาดีๆมาช่วยแต่ที่ว่าคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเขาจะมีความสนใจน้อยกว่าแต่จริงๆแล้วการวางแผนภาษีสำคัญกับคนมีรายได้น้อยมากกว่า
อืม ค่ะ อืม อืม ทำไมอะคะ
ยกตัวอย่างให้น้องเหมือนดูสมมติว่ามีการประหยัดภาษีเท่ากันเลยมีการวางแผนอะไรก็ตามนะฮะแล้วก็สมมติลดภาษีไป
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อย่างนี้นะครับคนมีรายได้เยอะเนี่ยสมมุติว่าเงินล้านหนึ่ง
ค่ะ
ลดไปแสนหนึ่ง
ค่ะ
เขายังมีเงินเหลือกินเหลือใช้เนี่ยอีกเก้าแสน
อืม
ในขณะที่ว่าคนที่มีเงินแสนหนึ่ง
อืม
นะฮะลดออกไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดไปหมื่นหนึ่งเขายังเหลือเงินเหลือกินเหลือใช้เพียงแค่
ค่ะ
เก้าหมื่น เก้าหมื่น
อืม
กับ เก้าแสน
มันเป็นแบบต่างกันเยอะมาก
ถูกไหมฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่เงินน้อยมันสำคัญมากกว่าเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
นั้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
จริงๆคือคนที่มีเงินน้อยอ่ะกับยิ่งต้องสนใจเรื่องภาษีเรื่องการมาลดหย่อนและเรื่องการประหยัดการออมมากกว่าคนมีเงินเยอะซะอีก
อืม อืม
ฟังเรื่องราววันนี้แล้วอาจจะทำให้ความคิดของใครหลายๆคนเปลี่ยนไป โดยเฉพาะเรื่องของภาษี ปัญหาเดิมๆที่เคยยุ่งยากก็เปลี่ยนเป็นง่ายได้ และกลายเป็นธุรกิจที่แก้ปัญหาให้คนทั้งประเทศ และในตอนหน้าจะพาไปรู้จักสตาร์ทอัพด้านฟินเทค ผู้หญิงเก่งคนนี้กับเส้นทางชีวิตที่เธอเป็นคนสร้างโอกาสให้กับตัวเองค่ะ